คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตำราเรียงเบอร์ตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำราเรียงเบอร์ให้ สอง ชุด ชุดแรกให้เลข ศูนย์ กับเลข สาม ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด และอีกชุดหนึ่ง ให้เลข หก กับเลข เก้า ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข หก มาก็จะมี หก สอง หก สี่ หก เจ็ด ถ้าเลข เก้า มาก็จะมี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ ศูนย์ หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าศูนย์หก ให้ ศูนย์หก ออก ศูนย์หก ถูกเลขท้าย สอง ตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อจิตรกรงวดประจำที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตรกรให้เลข สาม เลข สี่ เลข หก ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข สาม มันก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ถ้าเลข สี่ มันก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ถ้าเลข หก มันก็จะมี หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้ ศูนย์หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าศูนย์หก ให้ ศูนย์หก ออก ศูนย์หก ถูกเลขท้าย สอง ตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อด้วยอาจารย์ชนะเลิศงวดประจำที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ชนะเลิศให้ สอง ชุด ชุดแรกให้เลข สี่ เลข สาม เลข หก ชุด สาม ตัวให้ ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม ห้า หก สาม เจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชนะเลิศให้ เจ็ดหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สอง ตัวออก เจ็ดหนึ่ง ให้ เจ็ดหนึ่ง ออก เจ็ดหนึ่ง ถูกเลขท้าย สอง ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ชนะเลิศอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อด้วยปอปราสาททองงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอปราสาททองให้เลข ศูนย์ กับเลข หก ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ถ้าเลข หก มาก็จะมี หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด ชุด สาม ตัวให้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง เก้า หก แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปอปราสาททองให้ หนึ่ง เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สอง ตัวออก เจ็ดหนึ่ง ให้ หนึ่ง เจ็ด ออก เจ็ดหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้าย สอง ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปอปราสาททองอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำมาต่อด่วนเก้าเก้าแม่กองงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ศูนย์สี่หกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์เก้าหกชุดสามตัวให้ สามสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หก ห้าเก้าศูนย์และอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีศูนย์สามสี่สามถ้าเลขหกมาก็จะมีศูนย์หกสี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วนเก้าเก้าแม่กองให้หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้หนึ่งเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วนเก้าเก้าแม่กลองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอนรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขศูนย์เลขสี่เลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสอง หกสาม หกห้า หกแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้หนึ่งเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอนซัดจือเถลางวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซัดจือเถลาให้เลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ แปดสามกับแปดหกชุดสามตัวให้ห้าแปดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซัดจือเถลาให้หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้หนึ่งเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเถลายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่ออู๊ดเชียงใหม่งวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอู๊ดเชียงใหม่ให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามเลขสี่เลขหกเลขเก้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้หนึ่งเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนข้ามตัวเลขวิ่งมือหนักงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งมือหนักให้เลขสามเลขสี่เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามแปดชุดสามตัวให้ ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สาม แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมือหนักให้ ศูนย์ เก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกให้ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขวิ่งมือหนักอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อกระต่ายบนล่างงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายบนล่างให้เลขสามกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีหนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สามถ้าเลขหกมาก็จะมีหนึ่ง หก สอง หก สี่ หก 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 เจ็ด หก แปด หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายบนล่างให้ศูนย์ เก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกให้ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กระต่ายบนล่างยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนข้ามต่อจักรวาลโชคงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจักรวาลโชคให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ดถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ดชุดสามตัวให้หก สาม ห้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้เลขศูนย์กับเลขหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกให้เลขศูนย์กับเลขหกเลขศูนย์เข้าหลักสิบเลขหกเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จักรวาลโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อเก่งตลอดสี่สิบปีงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเก่งตลอดสี่สิบปีให้เลขสามเลขสี่เลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดชุดสามตัวให้ เก้า สาม สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง หก สี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอดสี่สิบปีให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เก่งตลอดสี่สิบปียังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตรวจอ่างชัยนาทงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่างชัยนาทให้เลขสามเลขสี่ เลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกแปดชุดสามตัวให้สี่ สามศูนย์ เจ็ด สี่ หก เก้า หก ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่ง ให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวเลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อดาวมงคลงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวมงคลให้เลขสามเลขสี่เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามหกถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หกถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อโหนสายทานงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโหนสายทานให้เลขสามเลขสี่เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่หกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสาม เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้เลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์หกให้เลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โหนสายทานอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับตัวกระต่ายดำงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายดำให้เลขเจ็ดกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายดำให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายดำยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อแหล่งเซียนงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแหล่งเซียนให้เลขสามเลขสี่เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวเจ็ดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าคนนี้แหล่งเซียนจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสามเหลี่ยมนำโชคให้เลขศูนย์กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ถ้าเลขหกมาก็จะมีหนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าคนนี้ สามเหลี่ยมนำโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อพญาดงชมแดงงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพญาดงชมแดงให้สองชุดชุดแรกให้เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสามเลขสี่เลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก ศูนย์ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้พญาดงชมแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อลูกไทยงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกไทยให้เลขห้ากับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ดชุดสามตัวให้ สอง ห้า สาม เก้า ห้า หก แปด ห้า เจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวรวยทางประเทศงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยทางประเทศให้เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หกชุดสามตัวให้สี่ เก้า ห้า เจ็ด เก้า หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั้งประเทศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อบารมีเจ้าพ่องวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบารมีเจ้าพ่อให้เลขสี่ เลขสามเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามหกถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหกชุดสามตัวให้ หกสามหนึ่ง แปดสามสอง ห้าเก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่อจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันเลยครับมาต่อสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สุภาพบุรุษให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปดถ้าเลขหกมันก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกห้า หกแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุภาพบุรุษจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ถ้าเลขแปดมาก็จะมีหนึ่งแปด สี่แปด หกแปด เก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อซื่อกงงวดประจำที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซื่อกงให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ชุดเด่น ห้าแปดสาม เจ็ดแปดสาม สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ